สวัสดีครับวันนี้เราจะปั่นช่องแชทตามปกตินะครับวันนี้ก็
อันนี้ขายอันหนึ่งด้วย โอเค
อ๋อต้องถามข้อมูลก่อนไหมว่าเล่นเกมอะไร
แล้วก็มาตัดไม้ อี
ใช่ไม่ใช่ต้องถามว่าอะไรอ๋อนี่ อืม ไม่ใช่กดผิดอีก นี่
บอกตัดไม้ไม่ใช่เหรอวะ
ครับ
ไม่เห็นตัดเลย <laughs> มาขุดหินเฉยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เผลอตัดซ้ายอีกแล้ว ผมแค่เป็นคนผ่านมาจะบอกว่าสู้ๆนะครับ ครับผม
น่ะ
ขอบคุณครับ
น่ะ <laughs>
คุณก็สู้ๆเหมือนกันนะครับ ไม่รู้สู้อะไรเดี๋ยวสู้ไว้ก่อน ขอบคุณครับผม
เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ปั่นช่องแชทอีกแล้ว
ร้านเล่นเกมอะไรครับ ชื่อคลิปเลยครับ Coral Island ครับผม
อ๋อ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษอะ
เกมชื่อ Coral Island เกมทำฟาร์ม
ใช่ละ <laughs> เกมทำฟาร์มอะไร
อุ๊ย เริ่มดึกแล้ว ขอตัดไม้ก่อน Low stamina โอเค โอเค โอ้โห หน้ามืดเลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกมี141ใช่เหรออ๋อมีคนเพิ่มอ่ะ อ๋อเราเป็นผู้ติดตามคนที่141ไม่ใช่42นะ <coughs> ไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ เกมนี้มีนักสะกดจิตหรือเปล่าครับ ไม่น่ามีนะ
ละอ๋อ เออ
มีของค้าบันใหม่ Max Stamina เพิ่มขึ้นด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูซิ อันนี้ขายได้20 โอเค
อ๋อ
พวกหอย <laughs> เมล็ดขายได้2ไฟเบอร์ขายได้2
อือหือ
อันอื่น
เฮ้ย
อันนี้คือ coal เหรอ coal ขายได้4 ไม้ขายได้ 2
เฮ้ยการปั่นช่องแชทมันได้เริ่มขึ้น
geode ขายได้35 เอ้านี่เราเผลอขาย geode แล้วเนี่ย ขยะขายได้1 sap ขายได้1 stone ขายได้1 โอเค ราคาก็เข้าใจได้
<chuckles>
อันนี้ฝนตกนี่ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้
อ๋อไม่ใช่
พรุ่งนี้แดด โอ้โห แจ่มจ้าเลย Coral Star
อ้าวสรุปถามไปเพื่อปั่นช่องแชทนะครับ
อะไรอะ วงซีป๊อป what
อะไรนะ
โอเค
อะไรคือซีป๊อป เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรคือ
สะกดจิตก็มีหัวใจต้องทำยังไงถึงจะได้ใจของตาล
เฮ้ย <chuckles> ปั่น
ยังไงนะ ขออีกทีดิ คือยังไงนะ
<chuckles>
Looking for a way to pass time
เฮ้ย
หาอะไรฆ่าเวลาเหรอ
เออ
หรือบางทีอาจจะอยากได้เงิน
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
เพื่อที่จะรอพืชผลผลิตโตไหมล่ะ ถ้ามีเวลาก็มาที่ชายหาดสิ นี่ไง ได้เวลาเลือกไปตกปลาไง อันเนี้ยบอกเลย นี่เราลื่นปะ ไม่ลื่น โอเค เก็บเกี่ยวแบบ เก็บเกี่ยวอะไรวะ ขุดตรงนี้แบบ
เออนั่นแหละ เดี๋ยวมันต้องมีนักวางเพลงหรือเปล่าไม่ใช่เอาเผาสวน
ผมชอบฟังเสียงของตาล ครับผม ขอบคุณแล้วกัน <laughs> ขอบคุณแล้วกัน
ใช่
แล้วก็ไปชายหาดไปตกปลาดีกว่า ตกปลาหาเงิน อุ๊ย ได้เฮมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้ กลาสเหรอ ตาลน่ารักมากเลยครับ ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้คืออะไรวะ ไปชั้นใต้ดินเหรอ แต่น่าจะยังปลดล็อกไม่ได้
เกมมันน่าจะมีนักวางเพลิงนะครับ
ไปชายหาดดีกว่า เก็บทิวลิป
ใช่ เดี๋ยวพิมพ์ว่านักวางเพลิงไว้ก่อน หึ
อุ๊ย คนนี้ไม่เคยเจอ จาดรอส คิดว่าไปที่ไหนเหรอที่จะต้องไปกินราเมงที่ดี <laughs> ฟาร์มของฉัน น่าจะเป็นที่บ้านหรือเปล่า อ่ะ บ้านสินะ เอ้า ทำไมอ่ะ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่ชอบประโยคอ่ะ กินที่บ้านมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ ไปที่บีชก็คือทางขวาสินะ เกมนี้มีนักวางเพลิงหรือเปล่า ไม่รู้ครับผม
อ่า
ไม่น่ามีนะ เอเลเนอร์ เอเลนอ เอเลนอ เอเลเนอร์ อ่านยังไงเนี่ย บอกว่านายกว่า ไม่คิดว่าจะมีใคร would want to visit มาที่เกาะนี้หรอกนะ
ใครคือนายกครับ
จนกว่าเราจะเอาน้ำมันออกจากเกาะได้เนี่ย แต่ว่าเธอพิสูจน์ว่าฉันผิด ยินดีต้อนรับนะ ใช่ เกาะนี้มันไม่ควรจะเป็นหรอก ก็เป็นอย่างนี้แหละ รอร้านเปิด 9 โมง เก็บหอยรอแล้วกัน
นะครับ จบคลิปเท่านี้นะครับ
มีอีกไหมว่า
แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วนะครับนั่นแหละ พิมพ์ไว้ก่อนน่าจะยังไม่ได้อ่าน
ครับผม <laughs> คือเราควรจะตอบยังไงเนี่ย
อ๋ออ่านละ
อันนี้คือมาดูหรือมาจีบงง
ก็มาดู เอ้ย มาปั่น
<laughs> อุ๊ยร้านใกล้เปิดแล้วนี่หว่า